เอาครับ พี่น้องสิพามาเบิงสมุนไพร ตัวนี้นะครับ อันนี้ห่อสะพายควายนะครับ นี่คือลำต้นนะครับ เป็นไม้ยืนต้น ขนาด กลางนะครับ อันนี้ต้นนี้เอามาปลูกไว้ประมาณ9 ปีนะครับ ลำต้นเป็นจังซี่อันนี้ใบนะครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่งดอกมันนะครับ ใบเก็บเป็นลักษณะจังซี่เด้อพี่น้อง นี่คือใบมันนะครับ เดี๋ยวสิเบิ่งดอกอีกที่หนึ่ง แต่เมื่อนี้ก็สิเป็นดอกมันนะครับกำลังออกดอก แมงภูกำลังตอม นี่ดอกออกดอกดอกจะเป็นลักษณะจังซี่ล่ะครับ โอ้ดอกเป็นผุ่มเป็นพวง นี่คือห่อสะพายควาย บำรุงกำลังนะครับ ผู้เฒ่าคนโบราณมันจะเอามา เอาลำต้นมาซับๆเป็นสิ่งที่ต้มกินน้ำบำรุงกำลัง แก้ปวดเมื่อยครับประมาณนั้นนะครับ เพิ่นว่า ห่อสะพายควาย อ้าวพอเห็นมันออกดอกแล้วก็ เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เฝ้าเว้าเฝ้าบอกแล้วก็ไป